ครั้งแรกของความเร้าใจ ที่มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่ทุกรุ่น ใหม่ Hilux Vigo Champ ภายในดีไซน์เข้มเต็มฟังก์ชัน อำนาจเสน่ห์ใหม่ ที่ใครได้สัมผัส ก็ยากจะตัดใจ ทดลองขับพร้อมรับข้อเสนอสุดเร้าใจที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ผิวหน้าชุ่มชื่น อิ่มน้ำอย่างกับมาสหน้ามาสัก10 แผ่น
Neutrogena Hydro Boost Night Concentrate ช่วยเติมความชุ่มชื่น พร้อมสารบำรุงผิวปริมาณเทียบเท่ามาสถึง 10 แผ่น
ผิวอิ่มน้ำดูสวยสุขภาพดีแบบเนี้ยนูทรูจิน่า
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามครับ งานนี้ครับรองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยสตปิโตอธิการบดีครับจัดงานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานครับให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยครับ ได้ดูว่าวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมของผู้เฒ่าผู้แก่เป็นอย่างไรบ้าง และสุดท้ายขาดไม่ได้ก็คือศิลปะพื้นบ้านครับ เซิงบักกับแก็บครับ เนี่ยครับ จังหวะร้อนแรงมากนักเล่นดนตรีนั้นหนุ่มๆแต่ว่าคนที่เซิงกับแก็บนั้นก็คือคุณย่าคุณยายนะครับ โดยเฉพาะคุณยายท่านเนี่ยครับ อายุมากที่สุดแต่ว่าใส่ลีลาเต็มที่มีกลเม็ดมีลูกไม้กับแก๊บอย่างไรก็โชว์กันเต็มที่เลยครับ เนี่ยครับตอนซ้อมคงไม่ยาวขนาดนี้ครับแต่ว่าพอเล่นแล้วมันติดลมนักดนตรีหนุ่มก็เล่นกันยาว คุณยายไม่ไหวครับดูนะครับข้างหลังนั้น เริ่มหยุดแล้วครับออกอาการเหนื่อยหอบ แม่โชคดีครับที่เพลงจบได้ไม่อย่างนั้นนี่ต่ออีกสักครึ่งนาทีนี่มีหวังเป็นลม จากมหาสารคามครับไปต่อที่สุรินทร์นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาสุรินทร์ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยครับน้ำท่วมหลายอำเภอครับ แต่ว่ามาถึงวันนี้น้ำลดแล้วครับน้ำลดนอกจากตอผุดแล้วครับทะเบียนรถที่หลุดตอนน้ำท่วมโผล่อีกครับ ตำรวจต้องเก็บมาวางไว้ที่โรงพัก เนี่ยครับชาวบ้านมาตรวจมาดูว่าของตัวเองอยู่ที่นี่หรือเปล่า ขับรถกันมาครับ มาถึงก็เซ็นชื่อรับกลับไปไม่ต้องเสียเวลาไปแจ้งหายที่โรงพักแล้วก็ไปที่ขนส่งจังหวัด มาที่นี่มาที่เดียวเสร็จเลยครับ และเพื่อให้ชาวบ้านทราบว่าที่โรงพักนั้นมีทะเบียนรถอยู่มากมายตำรวจก็เอาทะเบียนเนี่ยครับมาแปะไว้ที่รถคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็แห่รอบเมืองใครเห็นก็จะได้ทราบว่านี่คือทะเบียนรถที่หล่นหายในช่วงน้ำท่วมใครที่หาไม่เจอก็มาที่โรงพักรับไปได้เลย นอกลู่สุดท้ายเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับ เหตุเกิดที่ริมถนนสายนิคมอุตสาหกรรมบางพลีครับผู้คนชุลมุนกันมากมายถามว่าเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือ หมูหลุดจากรถครับหล่นลงไปถนนครับ หลุดไม่หลุดธรรมดาหนีครับ เจ้าของก็ต้องลงมาจับสิครับ ดูนะครับเนี่ยครับหมูน้ำหนักตัว157กิโลกรัมเจ้าของก็คือคนนี้ครับคุณชรินทร์จันแจ่มครับ บอกว่าเลี้ยงหมูตัวนี้ครับไว้เมื่อ7ปีที่แล้วยังเป็นลูกหมูตัวเล็กๆครับเพื่อนให้มาบอกว่าให้เอาไปหัน สบตาหมูครับสงสารฆ่าไม่ลงเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเลี้ยงสุนัขครับ จนกระทั่งเติบใหญ่อายุ7ปีแล้วเป็นหมูเพศเมีย ปรากฏว่าตอนนี้ครับที่บ้านน้ำท่วมหมูไม่มีที่อยู่กะว่าจะใส่รถปิกอัพไปฝากไว้ที่วัด มาถึงตรงนี้ครับหมูโดดหนี ช่วยกันจับ และดูสิครับว่าหมูดื้อครับร้อนก็ร้อนเอาน้ำเย็นเข้าลูบจริงๆเลยนะครับเนี่ยครับ ราดตัวหมู ไม่อาจจะจับก็จะกัดอีกต่างหากครับก่อนหน้านี้ก็กัดคนมาแล้วด้วยไม่ยอมให้จับ เอาไงดีครับ โอ้ดูครับพยายามจะเกาหมูหมูก็ไม่อยากให้เกา สุดท้ายนึกขึ้นมาได้ว่าเรามีโทรศัพท์บ้านมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เล้าหมูที่บ้านก็มีแล้วถ้าจะมีเล้าหมูเคลื่อนที่มันก็น่าจะทำได้ มาเลยครับนี่ครับเอาไม้ที่ทำเล้าหมูมาแล้วครับ ดัก3ด้านครับแล้วก็ต้อนหมูไปเรื่อยๆนะครับ เปิดทางข้างหน้าให้หมูเดินแม่หมูถูกต้มเลยครับนี่แหละต้มหมูจริงๆเลยครับ พอมาถึงท้ายรถ ดันก้นหมูให้ขึ้นรถแม่หมูไม่อยากขึ้นครับลงมาแล้วก็ไม่อยากกลับไปแต่ว่าหันหน้าขึ้นไปทางนั้นแล้ว หมูหรือจะสู้คนครับ ดันขึ้นกลับไปแล้วครับ แม่เสียงตะโกนบอกว่าข้างหลังท้ายเปิดอยู่ปิดด่วนปิดด่วนเดี๋ยวหมูโดดลงมา กลัวว่าจะปิดท้ายรถไม่ทันหมูโดดลงไปอีกก็เหนื่อยอีกครั้งหนึ่งครับ กว่าจะขึ้นมาได้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเดินทางมุ่งหน้าไปวัดแล้วครับ โอ้งานหมูงานนี้นี่ไม่ได้หมูเลยครับพบกันใหม่วันจันทร์ข่าวนอกลู่